ในรอบแรกครับเรามีเป็น Bristleback นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาผสานไร้หัวใจลงไป ส่วน Enchanted ฮะดึงมาเผื่อว่าจะไปทางกำยำ Shaman นะฮะ และสำหรับในรอบนี้ครับเจอเป็นทีมที่ใส่ทัชมาสองตัวนะฮะ แล้วก็มีเป็น Phantom ฮะมาล้วง ดูจากสถานการณ์แล้วครับ Bristleback ของเราอาจจะไม่ได้ kill นะฮะ หรือว่าจะได้โอ้โห ไม่ได้ last ครับกำยำของเรานี้ไม่ได้เก็บ kill เลยนะครับ Drow Ranger นี้ก็น่าจะตายไปฮะ Shadow Demon ยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ น่าเสียดายฮะ Bristleback ของเราตายไปซะก่อนฮะ ก่อนที่ทัสจะตาย ยังคงเหลือ Shadow Demon อยู่นะฮะ เอช พี เยอะขนาดนี้ก็ชนะไปครับ ไอเทมออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขอเลือกไปเน้นดีแล้วกันฮะหน้ากากดูดเลือดครับให้กับ Bristleback นะฮะ Snapfire มาอีกตัวนึงครับ แล้วก็มี Enchanted ฮะ ตอนนี้ดึงมาให้หมดก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เรามีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะฮะ หลักๆอาจจะไปทางกำยำนะ แล้วก็อาจจะไปทาง Hunter ไม่ก็ไร้หัวใจครับ อ่ะ มาดูนะครับว่ารอบนี้ครับจะสู้ได้หรือไม่ฮะ ได้เก็บ kill หรือไม่ เจอเป็นทีม Rogue ครับ แล้วก็มีเป็น Venom ฮะ ดูสภาพแล้วนะครับ ไม่น่าจะฆ่าได้เลย แล้วก็แพ้ไปซะด้วยนะฮะ หรือว่าวันนี้นี่จะไปอัศวินดีครับ อัศวินของเรามาสามตัวเลย วันนี้ก็ไม่มีคนเล่นอัศวินด้วยนะฮะ แต่อัศวินนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะสู้กำยำได้หรือไม่ฮะ วันนี้มีคนเล่นกำยำเหมือนผมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดึงตัวมาดองไว้ก่อนฮะ ผสานเวทหรือลิสนี่อาจจะข้ามไป โอ้โห กำยำไปตัวนึงงั้นผมขาย Enchanted แล้วกันฮะ วันนี้คนเล่น Shaman เยอะเราจะข้ามไปนะฮะ อ่ะรอบนี้ครับเจอกับกำยำครับ Bristleback สองตัวน่าจะไม่ได้เก็บ stack แน่นอนถ้าฝั่งเราครับมีแค่ตัวเดียวแถมไม่มีเสื้อเกราะป้องกันการโจมตีด้วยนะฮะทำให้ตัวค่อนข้างบาง หน้ากากดูดเลือดก็เอาไม่อยู่ฮะดูดไม่ทันฮะโดน Bristleback สองตัว รอบนี้แพ้ไปครับไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยมั้งเนี่ย จะเข้าสู่รอบที่สี่แล้วนะฮะยังฆ่าศูนย์อยู่เลยครับผมว่ากำยำวันนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเลยเพราะว่าเก็บคิวไม่ได้เลย โอ้โหป่าเถื่อนมากันพึบพับครับไม่รู้จะขายอะไรเลยฮะ Anti-Mage คงไม่ได้ใช้ Phantom ก็ข้ามไปหรือว่าจะไปทางป่าเถื่อนวันนี้ก็เยอะแยะเหลือเกินไม่รู้จะเล่นอะไรเลยครับตอนนี้ฮะยังวางแผนอะไรไม่ได้เลยตัวยังไม่สองดาวเลยสักตัวด้วยนะฮะ Hunter วันนี้ก็มีคนเล่นครับเลือกไม่ถูกครับเดี๋ยวข้ามป่าเถื่อนไปแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าวันนี้ครับป่าเถื่อนมีเยอะแถมสู้กับกำยำอีกนะครับวันนี้มีคนเล่นกำยำฮะผมว่าป่าเถื่อนไม่ค่อยตอบโจทย์ฮะรอบนี้เจอกับป่าเถื่อนครับใส่มาเป็น Beastmaster ด้วยนะฮะก็อาจจะไปทางกำยำด้วยหรือเปล่าครับตอนนี้ฮะเก็บไปได้หนึ่งหรือเปล่าสำหรับ Juggernaut ฮะหมุนแล้วนะฮะเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งส่วนทัสอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเก็บไปโอเคฮะได้มาสอง kill เหลือแค่ Spirit Breaker ตัวสุดท้ายครับ Snapfire ของเราเนี่ยไม่น่าจะสู้ไหวฮะแพ้ไป ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเล่นทีมอะไรครับ ไอเทมออกมาก็หยิบมาไม่ถูกครับอ่ะออกมาเป็นรั้วฮะผมว่า Hunter ไปเลยดีกว่าเงี้ย Hunter เลยดีกว่าไหนๆ Drow Ranger ของเราสองดาวแล้วนะครับวันนี้มีคนเล่น Hunter เหมือนกันก็มาแข่งกันปั้นนะอ่ะโอ้โห Terrorblade มาเร็วแบบนี้ฮะมามามา Hunter มาแล้วสำหรับผสาน Hunter ฮะผมเอาไปคู่กับอัศวินก็ได้นะฮะเพราะว่ามีลูน่าเป็นตัวเชื่อมทำ Vigilant นะฮะ รอบนี้เราเจอกับ Hunter เหมือนกันเลยครับ โอ้โห Anti-Mage สองดาว ค่อนข้างเป็นใจในเรื่องของ Hunter ครับ ฝั่งเราฮะมีรั้วครับ แล้วก็มีเป็น Drow Ranger ฮะใส่หน้ากากดูดเลือด ซึ่งก็น่าจะพอสู้ได้ครับ ฝั่งเขาฮะมีแต่ตัวหนึ่งดาวเนี่ยครับ ฝั่งเราดูดเลือดได้ แต่ยิงช้าหน่อย รอบนี้ก็ชนะไปครับ เข้าสู่รอบที่หกครับ อะไรครับเนี่ย Anti-Mage มาอีกตัวไงฮะผมจะปั้น Anti-Mage ก็ยังไงอยู่ Anti-Mage นี่ถ้าไปคู่กับผสาน Rogue นะฮะมันน่าจะคุ้มครับแต่ถ้ามาคู่กับพวก Vigilant ฮะมันใช้ Terrorblade อยู่แล้วนะครับ Anti-Mage อาจจะถูกตัดออกไปนอกจากว่าคุณจะเล่นเป็น full Hunter ฮะ Anti-Mage ก็จะเป็นตัวเลือกที่เป็นตัวต้นเกมนะพอท้ายเกมก็เปลี่ยนเป็นเมดูซ่าอาจจะดีกว่าครับรอบนี้ฮะเจอกับผสาน Shaman ครับอ่ะเจอ Shaman แบบนี้ Hunter ก็เล่นยากอีกแหละแต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วฮะตอนนี้รั้วมาแล้วมันต้อง Hunter แล้วนะฮะและในรอบนี้ครับดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้นะเนื่องจากว่าฝั่งเราครับมีตัวน้อยกว่าแถมแนวหน้าก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่นะฮะแพ้ไปครับ ออกมาเป็นลิสครับแล้วก็มีเป็น Omniknight ฮะเอ่อ ถ้าเล่น Hunter กับอัศวินฮะมันจะไม่ได้ผสานเจาะเกราะนะครับแล้ววันนี้ครับมีทีมถึกฮะอย่างกำยำผมเป็นห่วงมากเลยกลัวว่าท้ายเกมจะเจาะไม่เข้าฮะเพราะงั้นครับอาจจะข้ามๆไปเดี๋ยวอาจจะหาผสานไร้หัวใจมาสู้นะครับรอบนี้เจอกับทีมไม่มีผสานฮะแต่ฝั่งเขานี่ดูเหมือนว่าสองดาวทุกตัวเลยนะครับโอ้โหจะฆ่าได้สักตัวไหมเอ่ย Chaos Knight stun ใส่ Crystal Maiden ฮะและ Maiden ดีแข็งใส่ลูน่าฮะตายไปโอเคครับเก็บได้แค่หนึ่งตัวนะฮะต่อให้ Drow Ranger ของเราใส่หน้ากากดูดเลือดครับแต่ดูดไม่ทันครับไม่มีผสาน Hunter ยิงช้ามากเลย วันนี้อัศวินมาทีฮะ Chaos Knight ครับมาอีกแล้วนะครับไม่ได้ดึงฮะก็กะว่าจะไม่ทำฮะตอนนี้เป็น Hunter ก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะไปทาง Hunter Fallen เหมือนเดิมเลย ผมว่ารั้วมันไม่ค่อยเข้ากับอัศวินนะฮะก็เลยตัดออกไปรอบนี้ครับเจอกับเอมเบอร์ฮะลงมาตัวเดียวนะครับน่าจะเก็บรอบแพ้ไปก่อนนะฮะ นั่นนะฮะเขาพยายามปั้นทีม Assassin อยู่นะฮะโอเคเรามีรั้วอยู่มาสู้กับ Assassin ได้อยู่ ไอเทมในรอบที่แปดนี้ครับมีไอเทมอะไรที่ดีๆบ้างเอ่ยโอเคฮะเอามาเป็น Vanguard แล้วกันครับยังไม่มีไอเทมป้องกันเลย มาแล้วครับ Windranger ฮะโอเคเดี๋ยวเราไม่ทำ Anti-Mage และกันดึงมาเป็น Windranger ฮะส่วนลิสครับวันนี้นี่มาถี่มากเลยไม่ได้เล่นเวทนี่ก็มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับผสานชาแมนฮะใส่มาเป็นลูน่าสองตัวครับตอนแรกบอกว่าไม่มีคนเล่นอัศวินแต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีนะฮะลูน่ามาสองตัวแบบนี้ครับไม่ healer ก็อัศวินแน่นอนนะแต่ตอนนี้ครับ Terrorblade แปลงร่างครับทำอะไรได้ไม่มากครับแพ้ไป
They escaped once. They won't do it again.
อาเดซินรอบนี้ครับมาเป็น สายฮิวนะฮะจัดไป
What are we waiting for?
We will rule from the shadows.
ครับวัน นี้ ปีศาจอีกคลิปหนึ่ง มาแล้วครับพัดครับก็เหมือนเดิมฮะทีมเดิมๆ port เดิมๆ patch ก็เดิมๆไม่มีการอัปเดต <laughs> อ่ะตอนนี้ช่องเต็มครับผมว่าผมขาย Anti-Mage ไปแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวลงวิลเลนเจอร์ลงไปแทนนะฮะ ช่วงนี้ก็พยายามเข้าไปลองเล่น Dota สอง Auto Chess นะแต่มันไม่ง่ายเลย <laughs> มันไม่มีอะไรที่แบบว่าสังเกตได้ง่ายๆแบบภาษาอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มีสีตายตัวเหมือนใน Underlord นะแล้วก็ไอเทมฮะอาจจะต้องจำสูตรซึ่งโดยรวมครับน่าเล่นอยู่ฮะแต่ยังเล่นไม่เป็นครับมันยากฮะบอกตรงๆคือยากกว่า Underlord เยอะเลยครับต้องเรียนรู้สักพักใหญ่ๆนะฮะถึงจะเริ่มเล่นเป็นแล้วก็เริ่มทำคลิป
Stop dying.
<laughs> รอบ นี้ฮะสู้กับ Assassin สู้ไม่ไหวนะฮะ
I'll lead us to victory.
อัศวินมาอีกแล้วครับวันนี้อัศวินขายดีมากเลยฮะเดี๋ยวสุ่มหาตัวกันก่อนฮะเจอเป็นวิลเลนเจอร์ครับสองดาวแล้วนะฮะแล้วดอร์เรนเจอร์ครับก็มาอีกตัวนึงครับชาโดดีมอนฮะขายไปก่อนแล้วกันฮะอยากสุ่มมากเลยเจอเป็นพัดครับ รอบนี้ครับเจอกับผสานเวทนะอาจจะไปทางสปิริตฮะแล้วก็มาคู่กับเอนโนสาย damage แนวหน้ามีเป็นเอิร์ธ สปิริตครับค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันฮะเจาะอยู่นานไม่เข้าเนื่องจากว่าฝั่งเราฮะไม่มีไอเทมให้สาวๆเลยระเบิดตอนนี้แปลงร่างแล้วครับแต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากครับเพิ่งจะหนึ่งดาวครับเรียบร้อยฮะแพ้ไป
Be ever vigilant. Your magic means nothing to me. Well, that didn't go as I planned, did it?
They escaped once.
ว่าผมลืมไปเลยฮะ ลืมเอาพัด
They won't do it again.
ลงไปทำผสานไร้หัวใจนะฮะ มาแล้วครับพัดสองดาวนะฮะแล้วก็รอนเจอร์ครับสองดาวสองตัวพร้อมกับเวนฟูฮะอีกตัวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันหน่อยครับเผื่อว่าจะเจอลิสครับแต่ไม่เจอฮะตอนนี้พยายามหาลิสหาดาวเรนเจอร์ฮะตัวที่เป็นหนึ่งบาทครับเรียบร้อยฮะมาอีกตัวหนึ่งครับสำหรับลิสรอบนี้ครับเจอกับภาษาโรครับมีซัมมเนอร์และก็โทรมีเป็นอย่างละหนึ่งขั้นแล้วฮะแล้วก็มีชาโดว์ชาแมนนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีแทงนะสำหรับฝั่งเขาฮะ แต่ฝั่งเรานี่จะยิงโดนหรือเปล่าต้องมาดูกันฮะใส่มาเป็นฮอปเกนสาย
It's time to send the trolls a message.
buff ด้วยทำให้ตีเร็วขึ้นอีกแต่จะเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อเนี่ยฮะฮอปเกนเข้ากล่องไปและออกมาครับตอนนี้ฮะ buff เพิ่มความเร็วแล้วนะครับเรียบร้อยฮะไม่ไหวแพ้ไป ไอเทมให้สาวๆไม่มีเลยครับมันต้องมีบ้างเลยฮะซินเวทครับมาแล้วฮะมาปิดโบนัสติดตัวครับทำให้ไอเทมของศัตรูเนี่ยไม่ทำงานนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มหาตัวนิดนึงฮะเจอเป็นพัดครับอือหือวิลเลนเจอร์สองดาวสองตัวตัวจะสามดาวนี่เยอะไปแล้วนะพัดครับจะทำก็ไม่ได้ทำฮะเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อไม่ได้แล้วเบอาบาดอนฮะมันต้องทำสองดาวด้วย และรอบนี้ครับก็เจอกับกำยำฮะไม่รู้ว่าเก็บเลือดไปได้เยอะหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ฮะเขา full แล้วนะสองดาวก็เยอะมากเลยด้วย นะครับน่าจะเป็นอะไร
I'm going to have to put in some work to take these guys down.
ที่เจาะ ไม่เข้านะสำหรับฝั่งเราฮะไอเทมน้อยเกินไป Terrorblade เราแปลงร่างครับก็ตายไปในทันทีฮะทำอะไรไม่ได้ครับแพ้ไปครับ
Listen, I can't do this on my own.
โอ้โห Chaos Knight วันนี้นี่ขายดีมากเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้เล่น Chaos Knight นะครับโอเคมาแล้วฮะ Terrorblade สองดาวและ Lich ครับก็มาอีกตัวนึงครับผมว่าผมอาจจะทำ Lich ให้สามดาวเลยนะฮะ รอบนี้เจอกับ Rogue ครับมีเป็นผสาน Summoner ฮะผมเอาหน้ากากดูดเลือดให้กับ Terrorblade ไปแล้วนะฮะอาจจะยื้อได้นานอีกหน่อยตีได้นานอีกนิดครับมาดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะ Shadow Shaman ครับ skill มาเป็นงูรอบตัวของ Terrorblade ครับโดนลุมขนาดนี้น่าจะรอดยากนะครับตูดเลือดกลับมาไม่ทันฮะแพ้ไปอยู่ดีอ่ะ
Stay watchful. You think you can outsummon? Stop the trolls!
เข้าสู่รอบที่ สิบห้า ครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มหา Lich ครับอีกสักตัวหนึ่งฮะก่อนที่จะไปเลเวลห้านะครับแต้มสามสิบห้าแต้มสุดท้ายครับโอ้โหพัดไม่ครับผมคงจะไม่เอาขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องเต็มมากเลย Terrorblade ก็จะเอาอะไป ห้าก่อนก็ได้วะแล้วเดี๋ยวเอา
My time isn't up.
Lich ลงไปครับเอ่อเอาอะไรออกวะนี่ไง เกือบไม่ทันมันเกือบขาย Lich ของผมระบบขายอัตโนมัตินะฮะมันจะเลือกตัวที่ไม่ค่อยผสานนะออกไปซึ่ง Lich ตอนนี้มันไม่ได้ผสานกับตัวอื่นเลยนะฮะแต่เราจะไปผสานในช่วงท้ายเกมครับตอนนี้ฮะเจอกับทีมไร้หัวใจที่มีสามดาวสามตัวฮะดวงนี่ช่างต่างกันยิ่ง นักเลยฮะแพ้
They'll tear through your armor like...
ไปนะครับ อาการเป็นไงไหนบอกมาสิตอนนี้ยี่สิบเก้าแต้มสุดท้ายเนี่ย โอ้โหโคตรต่ำตมเลยคะแนนตอนนี้ไปครับสุ่มหาตัวกันหน่อยฮะ Lich อีกตัวหนึ่งเจอเป็นอาบาดอนแทนนะครับไปกันต่อฮะ ไม่เจออะไรเลยเจอ Terrorblade ไม่ทันได้ดึงโอเคฮะอย่างน้อยก็ได้ Lich มาเป็นสามดาวเลยครับผมรีบสุ่มเพราะว่าเวลามันจะหมด นะเรียบร้อย
This is our
เนี่ยฮะมันดึงออกเอาตัวออกมาไม่ทันและ Lich สามดาวมันก็ไม่เอาลงไปนะฮะมันเอาดาวเรนเจอร์หนึ่งดาวลงไปทำไมก็ไม่รู้ผมบอกเลยฮะว่าเชื่อใจไม่ได้ฮะสำหรับระบบอัตโนมัติของเกมนี้ฮะมันเอาดาวเรนเจอร์หนึ่งดาวไปแทน Lich สามดาวได้ยังไง
The only people afraid of dragons are immortal peasants.
<laughs> รอบนี้เจอกับกำยำครับสู้ไม่ไหวฮะถ้ามี Lich สามดาวอาจจะพอพลิกเกมได้ฮะแต่สู้ไม่ไหวฮะสิบเก้าแต้มสุดท้ายแล้วครับ มีเป็นคอนสตันนะฮะผมว่าไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อยากได้ Silver Edge อีกสักอันหนึ่งได้ไหมเอามาให้ Terrorblade นะครับ โอเคฮะมาละ อันหนึ่งเนี่ยให้ Vigilance อีกอันหนึ่งให้ Terrorblade ครับได้ทั้งเลือดได้ทั้งความเร็วในการโจมตีนะฮะน่าจะคุ้มค่ากว่าคอนสตันนะฮะและวิลเลนเจอร์ครับขึ้นมาเป็นสองดาวไอ้สามดาวแล้วนะฮะโอเคสิบเก้าแต้มสุดท้ายของเราจะอยู่ถึง late game หรือไม่กับสามดาวสองตัวส่วนอีกตัวหนึ่งครับ ดอเรนเจอร์ครับมีคนทำสามดาวไปแล้วดูเหมือนว่าจะยากแล้วนะฮะไม่มีทางเลือกครับไปหกเลยดีกว่านะฮะ ได้มาเป็นผสาน Fallen ขั้นหนึ่งนะทำให้เมื่อพวก Fallen ตายนะครับฮิวเลือดขึ้นมาได้นะพร้อมกับเพื่อนรอบๆเนี่ยก็จะได้ buff ความแรงในการโจมตีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรอบนี้เจอกับซับปิลิตครับเดลต้าสแลมมาโคตรโชคดี ที่ไม่โดนนะ
You will be hunted like the prey you are.
ฮะโอ เครอบนี้มี ลุ้นเหมือนกันว่าจะชนะนะฮะเรียบร้อยครับ สำหรับวิลเลนเจอร์สามดาวนะฮะก็มี ability พิเศษคือเวลาใช้ skill เนี่ยจะอมตะนะครับไม่มีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้เลย ส่วนลิสสามดาวนะฮะมี skill ultimate นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน slow ไป แล้วตอนนี้ครับเราจะต้องมาหวังพึ่ง Terrorblade ฮะให้สามดาวครับเมื่อกี้เสียดายมากเลยครับไม่ได้ดึงเพราะว่าหล่นฮะหล่นมากเลยครับบอกตรงคือตัวมันก็เต็มเวลาก็กดดันนะเราก็เห็นแสงค่อยดึงนะฮะพอไม่ใช่แสงก็กดสุ่ม <laughs> รอบนี้เจอกับอัศวินฮะและในสุดวันนี้ก็มีคนเล่นอัศวินนะครับโอ้โหสามดาวสามตัวว้าวน่าจะเป็นอะไรที่สู้ยากแล้วนะฮะเพราะว่าจอกของเรายังขั้นหนึ่งอยู่ก็ขึ้นอยู่ว่า Terrorblade ฮะจะฆ่าได้มากแค่ไหนครับเป็น
The crystal will bow to me.
ปีศาจฮะทำ damage แรงอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ฮะใกล้จะตายแล้วครับ Terrorblade ของเรา ไม่รอดฮะลู
Now face it, darling, I'm just better than you.
น่าสามดาวของ เขานี่ damage เด็ดจริงๆแต่ไม่ได้ใช้
I brought more friends.
skill นะเนื่องจากว่าอยู่ไกลเกินไปครับทำให้ skill ลูน่าไม่ออกเลยตอนนี้ฮะ golem ลงมาช่วยไว้นะครับและ เรายังมีวิลเลนเจอร์อยู่นะฮะวิลเลนเจอร์ของเราเนี่ยใช้
Stop their healers!
skill เลยครับทำให้อมตะฮะไม่โดน damage ชั่วคราวครับเรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะไปด้วยวิลเลน
We will stalk you and we will end you.
เจอร์ฮะ ถ้าเขาวางลูน่าไว้แถวด้านหน้านะฮะอย่างแถวที่สองนับจากหน้าเนี่ยอาจจะใช้ skill ไปแล้วนะอย่างน้อยแนวหน้าของเราฮะอาจจะตายเร็วกว่านี้นะครับแล้วเราก็จะแพ้รวมทั้ง Terrorblade ครับก็อาจจะตายด้วยนะฮะรอบนี้ครับก็โชคดีหน่อยที่เขาเอาลูน่าไว้ด้านหลังฮะ skill ก็เลยไม่ออกครับอ่ะเดี๋ยวเก็บเงินกันก่อนนะฮะเพื่อที่ว่าจะลงเลเวลไปสุ่มหา Terrorblade ในช่วงเลเวลเจ็ดนะฮะ แล้วก็มาเจอกับทีม Assassin ฮะ Assassin Swordsman มีรั้วอยู่ฮะรั้วอมตะไม่น่ากลัวอะไรฝั่งเขาก็ใส่มาถึงแปดตัวครับแต่
Yeah,
ยังไม่มีสามดาวสัก
am I not stupidly optimistic they are?
ตัวหนึ่งและอย่างที่เห็นฮะเขาเข้ามาไม่ถึงตัววิลเลนเจอร์นะฮะวิลเลนเจอร์ที่ยิงฟรีเลยชนะไปในรอบนี้ครับ
Crush them!
นะฮะความโกงของรั้วนะฮะคือต่อให้ Spectre มาก็ล้วงเข้ามาไม่ได้นะครับมันติดอะ <laughs> และจะเอาอะไรมาแก้ก็แก้ยากมากเลยฮะรั้วมันไม่พังนะครับ เข้าสู่รอบที่ ยี่สิบ ครับ เคลียร์ตัวกันหน่อยฮะ Spectre ผมว่าผมจะไม่เล่นฮะอาจจะไปเอาดีทางฟอร์เล่นเลยไม่ไหวแล้วฮะแต้มเหลือน้อยครับไปเวลเจ็ดเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวใส่เวนฟูลงไปฮะเอาไปลดก่อแถมเวนฟูตายฮะก็จะได้ buff ด้วยนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Assassin ฮะ Assassin Swordsman มีเป็น Slark ใส่หน้ากาก Madness ฮะแล้วก็ Phantom สามดาวลิ สตอนนี้ก็
They don't know when to give up.
skill ใส่ Terrorblade ฮะทำให้รอบๆตัวของ Terrorblade ฮะตีช้ากันค่อนข้างเยอะเลยพร้อมกับ skill ultimate ฮะส่วนสาวๆฮะยิงฟรีล้วงเข้าไปไม่ถึงแบบ นี้ชนะไปครับ
They try.
ต่อให้ฝั่งเขามีพัดนะเขาก็จะดึงอาร์เนซิสไปนะฮะก็ทำให้วิลเลนเจอร์ยังคงยิงฟรีอยู่ <laughs> ก็โกงจริงๆนะฮะ และ item รอบนี้มาเป็น Butterfly นะครับผมว่าผมหยิบมาให้วิลเลนเจอร์ก็น่าจะดีนะวิลเลนเจอร์ของเราฮะไม่จำเป็นต้องใส่ ซิลเอทก็ได้นะฮะเดี๋ยวให้ดอนเจอร์ใส่แทนนะมาปิดโบนัสติดตัวแทนวิลเลนเจอร์ฮะส่วนวิลเลนเจอร์เนี่ยก็ได้โบนัสความเร็วได้ทั้งหลบได้ทั้ง damage จากบัตเตอร์ไฟนะฮะคุ้มค่ากว่าเยอะเลยอ่ะมาดูทีมกันในตอนนี้ครับผมอยากจะหา Terrorblade ครับวันนี้ไม่มีคนเล่นเลยนะฮะไม่มีคนเล่น Hunter ด้วยเดี๋ยวเราจะลองสุ่มในช่วงเลเวลเจ็ดเนี่ยแหละครับหา Terrorblade ฮะมันจะต้องต้องมีอ่ะไม่งั้นคือ late game เราสู้ใครไม่ได้เลยนะครับเจอทีมถึกด้วยตอนนี้ก็พยายามดึงตัวสามบาทตัวอื่นมานะฮะเพื่อให้เจอตัวสามบาทอย่าง Terrorblade ครับแล้วก็เจอแล้วฮะโอเคขาดอีกสามตัว รอบนี้เจอกับทีมอัศวินฮะคือผมอาจจะต้องหวังพึ่ง Terrorblade ครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยแต้มของเราเหลือน้อยนะฮะลงเวลไปอาจจะไม่ถึงสิบอาจจะแพ้ก่อนซะด้วยซ้ำนะเพราะงั้นฮะถ้า Terrorblade สามดาวปุ๊บอาจจะมีการพลิกเกมกันเกิดขึ้นและอย่างที่เห็นนะสามดาวของเขานี่เยอะมากๆเลยครับคือเจาะยากมากเลยเจาะเกาะของเรายังแค่ขั้นหนึ่งฮะยังไม่ขั้นสองนะครับซึ่งขั้นสองก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือไม่ฮะผมก็เลยหวังพึ่งที่ Terrorblade นะส่วนในรอบนี้เนี่ย Golem ลงมาแทงครับและลูน่าก็ไม่ได้ใช้ skill เหมือนเดิมรอดตายไปเหมือนเดิมครับชนะไป เอาครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวไม่ใช้กันก่อนครับเงินมีสามสิบอ่าดองเงินสักหน่อยแล้วกันนะ รอบนี้เจอกับไร้หัวใจครับไร้หัวใจของเขามีเป็น Legion Commander และสามดาวนี่คือสี่ตัวเลยนะฮะซึ่งดูจากตัวแล้วนะครับก็เป็นไร้หัวใจขั้นสองนะมี Maiden สามดาวมาลด cooldown นะฮะแต่ก็ตีช้าหน่อยฝั่งเราฮะตีเร็วกว่าแถมยังมีลิสฮะลดความเร็วในการโจมตีเข้าไปอีกนะครับยังไงฮะมีลุ้นชนะอยู่เหมือนกันนะครับเรียบร้อยฮะโอเค อ่ะได้เวลาสุ่มครับเราจะสุ่มฮะโอ้โหไลท์ซิลเลอร์ไม่ทำนะฮะผมดึงตัวสามบาทตัวอื่นมาเพื่อที่ว่าจะหา Terrorblade นะฮะแต่ก็ไม่เจอครับขายไปให้หมดฮะแล้วก็มาสุ่มตัวกันเจออีกตัวหนึ่งฮะ Terrorblade ครับโอเคอีกสองตัวอีกตัวหนึ่งมาแล้ว รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะอัศวินยังขั้นสองอยู่นะครับใส่ Omniknight มาสองตัวกับสามดาวสามตัวและเหมือนเดิมครับลูน่าอยู่ไกลฮะ skill ไม่ออก แน่นอนนะครับนี่เจอกันรอบที่สามแล้วนะฮะเขาก็ยังไม่ได้ปรับตัวนะฮะก็โอเคโชคดีไปที่ลูน่า
I guess you're pathetic as the rumors said.
skill ไม่ออกนะนี่ขนาดลูน่า skill ไม่ออก นะครับแนวหน้าของเราฮะหายไปอย่างรวดเร็วครับเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะฮะวิลเลนเจอร์เริ่มจะเอาไม่อยู่เลยฮะจอเกาะขั้นเดียวเอาไม่อยู่จริงๆนะและก็มาแล้วฮะ
You're the god
skill ของลูน่าซึ่งโดนแค่ minion ของอาเนซิกเท่านั้นเองนะฮะส่วน Golem ฮะเก็บดัสโซไปได้ตัวหนึ่งและ Chaos Knight ก็ตายไปด้วยน้ำมือของวิลเลนเจอร์ฮะวิลเลนเจอร์นี่ยังไงฮะหนึ่งต่อหนึ่งกับลูน่าฮะลูน่าได้ skill ของ Omniknight ฮะแต่ skill ก็ไม่โดนวิลเลนเจอร์ฮะไม่โดน damage ไปโอเคเหลือแค่ Omniknight กับวิลเลนเจอร์ฮะ skill มาแบบนี้ตีไม่โดนแบบนี้ผมว่ามีลุ้นชนะอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โห ถ้า Terrorblade ไม่สามดาวนะฮะไม่ไหวจริงๆเราจะต้องทำให้สามดาวโดยเร็วนะฮะเพราะดูสภาพแล้ววิลเลนเจอร์นี่เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับแล้วก็มาแล้วฮะ Terrorblade สามดาวโอเคคราวนี้ก็ทำให้ Terrorblade ฮะใช้ skill ได้ทุกๆหกวินาทีฮะก็เป็น buff ตัวเองนะทำให้ตัวเองเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับกับพวกปีศาจเป็น pure damage ที่เหลือเนี่ยเราจะลงเลเวลนะครับไปทำ Fallen ให้ full ให้ Terrorblade ครับมี สอง ชีวิตฮะรอบนี้เจอกับไร้หัวใจที่มี Legion Commander ดูเหมือนว่า สาม ดาวเขาจะมีเพิ่มขึ้นมานะแต่ก็โอเคครับ Terrorblade ของเราได้รับกล่องของลิสฮะลด damage ไปได้นิดหน่อยแถมสาวๆด้านหลังก็ยิงฟรีฮะรอบนี้ชนะไปครับ ไอเทมในรอบนี้ครับอยากจะหาให้ Terrorblade นะฮะเอามาเป็น Black King Bar ไม่ก็ นี่ก็ดีนะฮะ Bloodthorn ครับเอาให้ Windranger ไปนะฮะจริงๆอยากจะหา Statikk ให้กับ Terrorblade นะฮะแต่ Terrorblade ตอนนี้ใส่ Butterfly ไปก็โอเคนะ ก็มี สอง ตัวเลือกนะฮะว่าจะหา Black King Bar ไม่ก็ Statikk ครับให้ Terrorblade ฮะค่อนข้างที่จะอมตะถ้าได้ Black King Bar ฮะก็ได้ขัดจังหวะไม่ได้แต่ถ้าได้ Statikk ครับก็โคตรอมตะเลยนะฮะถ้าเขากดไม่ลงอ่ะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราเร่งเลเวลกันก่อนนะครับ รอบนี้ครับเจอกับภาษา Rogue ครับเม Summoner ดูจากตัวแล้วนะฮะอาจจะไปทาง Rogue full แล้วนะครับมีโป้ก็สามดาวแล้วด้วยจะตี โดนหรือไม่ฮะ
Your army pales in comparison.
ดาวเลนเจอร์ครับลอยไปบนอากาศครับ Shadow Shaman ครับสามดาวครับปล่อยงูออกมาพร้อมกับตัวที่อยู่ในงูฮะก็จะกลายเป็นไก่โดน Hex ไป Terrorblade ครับสามดาวของเราดูเหมือนว่าจะไม่รอดนะฮะเรียบร้อยครับดูเหมือนว่าแปลงร่างช้าไปหน่อยฮะและก็ stun โดนเยอะไปหน่อยในรอบนี้ฮะถ้าได้ Black King Bar อาจจะดีกว่านี้ฮะหรือว่า Statikk ก็อาจจะดูดเลือดกลับ คืนมาได้ทันนะฮะ
I could do this all day.
อ่ะรอบนี้ชนะไปเพราะว่า Windranger เหมือนเดิม เข้าสู่รอบที่ ยี่สิบหก ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ช่องกันหน่อยและก็ลงเลเวลฮะตอนนี้มีเป็น Shadow Demon ฮะเอาลง ไปเป็นปีศาจอีกตัวหนึ่งพร้อมกับไร้หัวใจขั้นสองก็ได้นะฮะ
Time to shore things up.
รอบนี้ครับเจอกับเวทสปิริตนะครับเรามีเป็น Bloodthorn ฮะอาจจะพอแก้สปิริตได้นิดหน่อยตัวที่โดนใบไปก็เป็น Void Spirit ครับตายไปแล้วฮะแต่ฝั่งเขาก็ยังคงได้ Delta Slam นะฮะเหลือแค่สามตัวสุดท้ายแล้วแบบนี้ฮะโดน skill ของลิสไป slow กันไปครับเอเปอร์ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วครับเรียบร้อยฮะตีไม่ ออกตายไปพร้อมกับ
Oh, please, go make a silly triangle somewhere else.
Earth Spirit ฮะเรียบร้อยชนะไปครับกำจัดไปได้หนึ่งทีม รอบนี้ครับเจอกับไร้หัวใจฮะที่มี Legion Commander ครับช่วงนี้ผมก็จะเก็บเงินลงเลเวลนะฮะเพื่อทำภาษา Fallen ให้มัน full แล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มกันในทีเดียวฮะรอเลเวลสิบสุ่มกันทีเดียวและ
Such blood will be spilled.
Legion ของเขาครับสามดาวแล้วนะฮะค่อนข้างดุเลยแต่ก็ตายไปครับเรียบร้อยชนะไปอยู่ดีฮะ
I have a date with a bottle of ice rack white.
มากันต่อ กับทีม Rogue Summoner ฮะที่มี Poisoner เพิ่มขึ้นมาด้วยผมไม่แน่ใจว่ามีโป้เขาใส่ไอเทมเป็นอะไรนะฮะแต่ Terrorblade ของเราฮะไป ตีมีโป้ไม่มีผลอะไรนะฮะแ
Summon all the minions you want. They won't save you.
ละตอนนี้ครับ Terrorblade ของเรานี่ยืนแข็งงงๆแล้วก็กลายเป็นไก่ทำอะไรไม่ได้ฮะตัวสามดาวค่อนข้างน่าเสียดาย มากเลยฮะไม่มี
My army will not fall.
Black King Bar คือโดน stun ทีจบเลยนะน่าจะ ไปไม่รอดแล้วครับในรอบนี้ฮะโอ้โหต้องหา
I think it's time to get on a plane.
Black King Bar ให้ฮะไม่งั้นคือ Terrorblade ของเรา สามดาวทำอะไรไม่ได้ฮะยืนงงๆแพ้ไปครับในรอบนี้
Trust in me and be rewarded.
ป้อมงูนี่ยิงแบบนึกถึงเกม Tower Defense เนี่ย <laughs> อ่ะ ไอเทมรอบนี้ครับ Bloodthorn มาอีกอันหนึ่งฮะ พร้อมกับเกราะชีว่าฮะ สุ่มใหม่ดีกว่าไหมหา Black King Bar หรือว่าเกราะชีว่าก็พอจะช่วยได้นิดหน่อยแล้วมั้งงั้นเดี๋ยวเราจะหยิบมาเป็นเกราะชีว่าแล้วกันนะครับ เอามาทำ damage หมู่พร้อมกับ slow อ่ะเมดูซ่ามาในตอนนี้ฮะเมดูซ่าวันนี้นี่เราจะหยิบมาเล่นนะ ผมว่าผมได้แผนก็คือเดี๋ยวเอาดารินเจอร์ออก เรามี Shadow Demon ฮะเป็นตัวไร้หัวใจแทนนะครับ
I will move from the shadows.
ส่วนอีกสองตัวเนี่ยก็จะเป็น Death Prophet กับ Wraith King ครับให้ Fallen ฮะไป full รอบนี้ครับเจอกับอัศวินนะฮะ Drow Ranger ยังคงใส่ไว้อยู่ฮะเดี๋ยวรอให้เลเวลสิบค่อยว่ากันนะฮะหา Fallen ให้ full มาดูกันครับว่าจะเจาะได้ไหมฮะและเมดูซ่าครับแข็งครับโอ้โหสวยมากเลยฮะแข็งกันเยอะมากๆต่อด้วย slow ของลิสครับเรียกได้ว่าตี ไม่ออกเลยฮะ Terrorblade ของเรานี่ก็รับมืออยู่กับหลายตัวฮะเป็น
You dare turn on your own.
stun ของ Chaos Knight ไปสักพักหนึ่งฮะก่อนที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งฮะตอนนี้ครับเรียบร้อยฮะ ลูน่าใช้ skill แต่ไม่โดนใครเลยชนะไป
Kill their healer!
เหลือแต่ทีมถึกๆแล้วฮะตอนนี้ทั้งกำยำทั้งอัศวินแบบ full และดูสามดาวแต่ละทีมครับคือเยอะมากๆเลยนะฮะทีมผมคือสามตัวน้อยหน้ามากเลยอ่ะตอนนี้ครับมีเป็น Death Prophet มาแล้วนะครับมิลาน่าเนี่ยจะแทนดอลเลนเจอร์ก็คงจะไม่แทนแล้วกันครับวีจิแลนด์ผมว่าผมอาจจะไม่เล่นนะอยากจะตามแผนเดิมก็คือไปทาง Death Prophet กับ Wraith King นะเราจะเอาวิจิแลนด์ออกซึ่งถ้าเอาซินเวดให้กับเมดูซ่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าซินเวดนี้จะปิดโบนัสติดตัวสองตัวเลยหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้ยังใช้ดาร์เรนเจอร์อยู่ก็เอาชัวร์ไปก่อนนะคือให้วิจิแลนด์ฮะทำการปิดโบนัสติดตัวและวิลเลนเจอร์ฮะยิงซ้ำให้ตายในทันทีเพราะยังไงสองสาวนี้ฮะก็ยิงตัวเดียวกันครับรอบนี้เจอกับกำยำนะฮะสามดาวห้าตัวใส่มาเป็น Legion Commander ด้วยนะครับตอนนี้ฮะโอ้โหเลือดเยอะมากๆเลยฝั่งเราฮะเจาะไม่ทันแน่นอนครับคือเจาะเกราะ
Oh, humans and their silly notion of heroics.
ขั้นสอง กำยำเลือดขนาดนี้ไหนยังจะมีจูนอีกนะฮะกว่าจะฆ่าจูนตายได้นี่คือเหนื่อยมากๆอ่ะตอนนี้ฮะเหลือน้อยมากแล้วนะฮะดาร์เรนเจอร์ของเรายังอยู่ฮะยังพอปิดโบนัสติดตัวให้วิลเลเจอร์ฮะเป็นตัว
Say I'd like What is a dragon compared to a demon?
damage คอยรัดได้อยู่นะครับเรียบร้อยฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรชนะไปครับ กำยำตอนนี้บินไปอีกทีมหนึ่งนะฮะเหลือแค่อัศวินที่เป็นแบบ full นะฮะโอ้โหหนักหน่วง สิบห้าแต้มกับสิบหกแต้มไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะจบเลยหรือไม่นะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะ
Duh.
อ้าว <laughs> ขาดสองบาท ขาดสองบาทคำนวณผิด Death Prophet ไม่ได้ลงฮะสุ่มตัวไปก็ดึงอะไรไม่ได้ <laughs> จี จี รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะไม่ได้จัดตัวเลยฮะมายังไงก็มาอย่างนั้นครับและสามดาวของเขาครับหกตัวนะฮะเมื่อกี้คือห้าตอนนี้หกแล้วนะฮะและลูน่าฮะโดนพัดดึงมาตรงกลางฮะโดน skill กันไปแบบเต็มๆฮะ skill ของเมดูซ่าก็ทำแข่งครับทำให้ฝั่งเขาครับโจมตีไม่ออกชั่วคราวฮะ Terrorblade ของเรายังรอดปลอดภัยแบบนี้ผมว่ามีแววชนะฮะสามดาวหกตัวก็สามดาวหกตัวฮะเจอทีม Terrorblade สามดาวแล้วก็มีรั้วโกงๆแบบนี้ชนะไปเลยนะฮะโอ้โห
Don't this feel
ความโกงของรั้วและความโกงของ Terrorblade <laughs> นี่ถ้ามี Black King Bar หรือมี Statikk นี่มันจะโกงกว่านี้อีกนะฮะ อย่างที่เห็นนะฮะสามดาว หก ตัวอัศวินก็เอาไม่อยู่นะฮะ จะว่าแพ้ทางมันก็แพ้นะ แต่มันก็ไม่ได้แพ้สักขนาดนั้นนะ เราเจาะเกาะขั้นสองนะฮะ แต่ฝั่งเขาเนี่ย Knight full เลย ปีศาจเราก็มีแค่ สอง ตัว รวมอาเดซิสก็แค่ สาม นะฮะ วันนี้นี่ไม่ได้เน้นปีศาจ แต่ก็ยังสู้กับทีมอัศวินที่มี สาม ดาวถึง หก ตัวได้นะฮะ เรียกได้ว่า โอ พี ขนาดนี้เมื่อไหร่จะปรับวะเนี่ย <laughs> เบื่อแล้ว ทีมอะไรก็กดไม่ลงฮะ Assassin นี่ก็เข้ามาไม่ถึงนะฮะ เพราะว่ามีรั้ว รั้วควรจะแตกได้นะฮะ หรือ Summoner ฮะที่ Hunter มักจะแพ้ถ้า Terrorblade สามดาว มี Fallen มันก็กลับมาตี Summoner ตายได้เหมือนกันนะฮะ มีคลิป Terrorblade สู้กับ Summoner อยู่ คลิปนั้นดูเดือดมากนะฮะ ลองไปดูกันใครยังไม่ดู แนะนำเลยฮะ อ่ะ วันนี้ฮะอยู่กันกับทีมไร้พ่ายโคตรโกง มีทั้งรั้วมีทั้ง Terrorblade สามดาว ต้นเกมแพ้แบบยับยับท้ายเกมก็แทบจะไม่แพ้เลยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะ ไม่ว่าคุณจะกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ